สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางมัดรวมสี่ลาวนะคะ ของวันที่ สิบแปด เดือน สิบ สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันจ้า ก็จะมีลาวสตาร์ ลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบแปด นะคะ เรามาดูผลสรุปของวันที่ สิบเจ็ด กันก่อนจ้า วันที่ สิบเจ็ด นะคะ เมื่อวานแอดให้วิ่งรูด แปด กับ สอง นะคะ ลาวสตาร์รอบแรกนะคะ ออก หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์หก เข้าชุดรอง ศูนย์ กับ หนึ่ง นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้า ศูนย์หก ตรงๆนะคะ ตัวที่เน้นให้ค่ะ ล่าง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด แอดให้ เก้าสาม เก้าห้า นะคะ เก้าสอง เจาะไม่ถึงนะคะ หลุดค่ะเพื่อนๆจ้า แต่ว่าเข้าชุดเด่น เก้า นะคะ ส่วนตารางกำลังวันนะคะ มี ศูนย์ หก มี เก้า นะคะ ลาว วี ไอ พี นะคะ ออก สองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ด เข้าชุดเด่น สอง แปด กับ สอง นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ แอดให้ แปดสี่ ค่ะ แปดสี่ หลุดค่ะเพื่อนๆจ้า มาแค่วิ่งรูด สอง นะคะ สอง กับ แปด ค่ะ ล่าง แปดสอง นะคะ แปดสอง สายวิ่งสายรูดมานะคะ แปด กับ สอง ค่ะ ตัวเจาะนะคะ เข้า แปดสอง ตรงๆจ้า ตัวที่เน้นให้นะคะ ตารางกำลังวันก็มีนะคะ แปดสอง ค่ะ ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ออก สองเก้าเจ็ด สองเก้าเจ็ด สายวิ่งสายรูดมานะคะ สอง ค่ะ มาบนมาล่างนะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดค่ะ ห้าสอง นี้ก็หลุดนะคะ แอดให้ สองหก นะคะ เพื่อนๆจ้า ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ ออก เจ็ดสี่สี่ เจ็ดสี่สี่ ตารางกำลังวันมี สี่ นะคะ เข้าชุดรอง สี่ นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดค่ะ ล่าง ห้าหก ห้าหก นี้ก็หลุดนะคะ เพื่อนๆจ้า สรุปแล้วนะคะ เข้าสองคู่นะคะ ศูนย์หก ตรงๆนะคะ รอบลาวสตาร์รอบแรกนะคะ เข้า ศูนย์หก ตรงๆ เข้าบนนะคะ ส่วนลาว วี ไอ พี นะคะ เข้า แปดสอง ตรงๆนะคะ ตัวที่เน้นให้ค่ะ เข้าล่างนะคะ ส่วนสายวิ่งรูดนะคะ ให้แปดกับสองมาทั้งสองตัวเลยนะคะ เพื่อนๆจ้า แปดก็มารอบลาว วี ไอ พี นะคะ แปดมาบนมาล่างนะคะ แปด สองก็มาบนมาล่างนะคะ ส่วนสองนะคะ มารอบลาว วี ไอ พี กับลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะ อันนี้มาบนมาล่างเลยนะคะ เพื่อนๆจ้าก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่หยิบจับไปเป็นแนวทางค่ะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบแปด นะคะ คลิปนี้ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มาตามต่อของวันที่ สิบแปด กันเลยจ้า รวมแนวทางนะคะ มัดรวมสีลาวของวันที่ สิบแปด เดือนสิบ สองห้าหกสี่ นะคะ ลาวสตาร์ ลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ ตัวเด่นนะคะ วันนี้แอดจะให้เด่นที่สี่ สี่ศูนย์สอง ค่ะ ส่วนตัวรองนะคะ ก็จะเป็น แปด หก เก้า ค่ะ สำหรับตารางวันนะคะ ตารางวันก็จะมี ห้า เก้า สี่ ศูนย์ สอง หก และก็แปดนะคะ สามารถจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ วันนี้แอดให้วิ่งรูดที่ ศูนย์กับเก้านะคะ ถ้าใครไม่ชอบ ศูนย์กับเก้า ก็ลองเอาตัวเด่นตัวอื่น หรือว่าตัวรองตัวอื่นนะคะ ไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี ห้าเก้า ชอบค่อยตามนะคะ ห้าเก้า สี่แปด ศูนย์สี่ แปดสอง เก้าสาม ศูนย์หก หกเก้า ศูนย์เจ็ด ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะกันด้วย ศูนย์สาม เจ็ดหนึ่ง สองหก แล้วก็ สามเจ็ดนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ้า ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะ ก็จะมี ห้าเก้า ศูนย์สี่ สี่แปด ศูนย์หก แล้วก็ เก้าสาม นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะมี เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ สามเจ็ด ค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ